สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาอัปเดตแอปใน googleplay หรือว่า Play Store ไม่ได้นะครับ ให้ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นตามนี้ได้เลย ก็ขั้นตอนที่1นะครับแนะนำให้เพื่อนๆลองดูอินเทอร์เน็ตของเราเนาะถ้าเราใช้เน็ตมือถืออยู่นะครับ ก็ให้เราลองเปลี่ยนเป็น Wi-Fi ดู แต่ถ้าเราใช้ Wi-Fi ก็ลองเปลี่ยนเป็นเน็ตมือถือดูนะครับ และก็ลองอัปเดตและยอมรับที่จะใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ โอเค ถ้ายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้วิธีที่ 2 กันครับ ก็วิธีที่2นะครับแนะนำให้เพื่อนๆลองไปล้างไฟล์ cache ในข้อมูลของ Play Store นะครับ ก็สำหรับวิธีการนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่การตั้งค่ามือถือของเราเนาะการตั้งค่านะครับ จากนั้นก็ค้นหา Play Store เลยแอป Play Store นะครับ ก็การเข้าใช้งานแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ Android ก็ส่วนมากก็จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันและการอนุญาตตามนี้เนาะ จากนั้นก็เข้าตัวจัดการแอปนะครับ โอเค แล้วก็เลือกหา Play Store นะครับ นี่เลยเจอแล้วนะครับ Google Play Store ก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับในหน้านี้ให้เราหาคำว่าไฟล์ cache นะครับตรงนี้ยังไม่มี ก็ให้เราเลือกไปยังโฟลเดอร์ต่างๆได้เลย ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีไฟล์ cache กับข้อมูลอยู่ ก็ให้เรานะครับกดล้าง cache ตรงนี้ได้เลย ล้าง cache นะครับ จากนั้นมาล้างข้อมูลตรงนี้อีกทีนะครับ ตรงนี้เลย และกดตกลงนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือวิธีการล้าง cache ของ Google Play Store นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับล้างไฟล์ cache เสร็จ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองปิดเครื่อง หรือว่ารีสตาร์ทมือถืออีกหนึ่งทีนะครับ เมื่อรีสตาร์ทมือถือเสร็จนะครับ ให้เราลองมากดเข้าไปที่ Play Store เลย เราลองมาอัปเดตแอปกันนะครับว่าจะได้หรือไม่นะครับ ก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ จากนั้นกดไปที่แอปและเกมของฉันตรงนี้เลย เนี่ยครับ จากนั้นก็ให้เรากดอัปเดตทั้งหมดตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะอัปเดตเป็นบางแอปที่เราต้องการก็ได้นะครับ โอเคครับ และถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราอัปเดตแอปสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นก็จะมีการใช้งานและระบบที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางรุ่นนะครับอาจจะเก่าเกินไป หรือว่ามีบั๊กอะไรบางอย่างนะครับที่ไม่สามารถดาวน์โหลดบางแอปได้นะครับ ก็แนะนำให้รอนะครับ รอแอปปรับแก้นะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ